หางขาดนะครับพี่น้องนั่นขาดออกแล้วครับ
นั่นเด้
ปลายหางขาดครับ แต่บ่ใช่ปัญหาครับลงได้ดีคือเก่าครับเอา
หลุ่นมาที่ตอนมาขาดต่ำๆ
ปลายหางมาขาดนะครับ ทีมงานทองภัคดีนะครับ 4.8 กิโล <laughs> มหาโหด 48 กิโลกรัม นี่คือมัดเด็ดในสนามอีกค่ายหนึ่งนะครับ ไป ที่รี่เลย เอา โยกเยกตวงเตียงแน่กับผมมีปัญหานะครับพี่น้อง เอามาเบิ่งระบบข้อครับ สวยงามมั้ย เอาโยกเบียดว่างสวยงามมากๆนะครับ โอ้สุดยอด ทองภัคดี เบียดว่างดีครับว่างได้สูงครับ นี่นะครับพี่น้อง ระบบว่างหางทำงานเรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับพี่น้อง สำหรับทองภัคดีนะครับ จังหวะแรกก็มีตวงเตียงแหน่จังน้อยนะครับแต่บ่ใช่ปัญหาครับ เป็นบั้งไฟเบียดว่างได้สูงนะครับพี่น้อง องศานี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ น้ำหนักหางดีครับ ถือว่าสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ว่างหางได้สูงน้ำพี่น้อง ของดีกระจูดลาโพด 160ผ่านไป
ที่ยังเลยวะ
ชัดเจนตลอดครับ เป็นงามอยู่ครับอยาก โยกเยกแน่จังหน่อยครับช่วงขึ้น แต่ก็ได้ดีนะครับไปได้ดี
ลอยลอย โอ้ยสูงอยู่
สำหรับทองภัคดีนะครับ เข่าข้อเบียดว่างหางได้ดีนะครับตำแหน่งว่างหางสูงนะครับพี่น้อง
340เลย
เบาดีเบาดี สมบูรณ์ทุกอย่างครับ คอยเคลื่อนตัวลงมานะครับบ่มีตำแหน่งบอกนะครับเป็นฝ่าพื้นเดียวหมดนะครับพี่น้อง160แม่น
200
260ผ่านไปครับ ก็ว่าอยู่มันโดนละ
ปลายหางมันคือโก่งแรงแท้
<laughs> ปลายหาง
อีหลีเนี่ยนั่นนั่น
มีงอนะพี่น้องเอาสังเกตนะครับปลายหางมีงอนะครับ
โอ๊ย
ปลายหางมีงอเกือบหักแล้วนะครับนี่ ถ่ายมามีอาการหางนะครับ พี่น้องสังเกตดูครับ
หักแท้นี่เด่นว่าหัก
รุ่นหางครับสิตลอดวันนี้พี่น้อง
โอ้
300ผ่านไปครับ
หักแท้ โอ้หลุดโอ้
หางคิว
โอ้ โอ้ยหลุดแท้
ปลายหางคิว แต่ก็บ่มีปัญหาครับลงได้ดีเมียบได้ดีครับ40ผ่านไป หางขาดนะครับพี่น้องนั่นขาดออกแล้วครับ
นั่นเด้
ปลายหางขาดครับ แต่บ่ใช่ปัญหาครับลงได้ดีคือเก่าครับเอา
หลุนมาที่ตอนมาขาดต่ำๆ
ปลายหางมาขาดนะครับ องศาเหลือพอประมาณครับ
ใกล้
ไฟไปไกลนะพี่น้อง นี่ครับเข่าฝาขาวแล้วครับ
โอ้
400ผ่านไป
400กำลังเลยมีหัน
ประมาณ450ได้บ่
บ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะ ประมาณ3เนาะ20
420 คะแนนนะครับสำหรับทีมงานทองภัคดีนะครับ เมื่อนี้ทำงานได้ผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับ